สวัสดีค่ะ พบกับน้องมุกในรายการแอปดี วันนี้น้องมุกนะคะ จะมานำเสนอแอปที่เอาไว้สำหรับคนที่แบบว่าป่วยและอยากแบบว่าได้คำปรึกษาจากหมอนะคะ โดยที่ไม่ต้องขับรถออกไปไกลๆนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นอะไรมาก เช่นแบบว่า ปวดหัวหรือตัวร้อนอะไรอย่างนี้นะคะ นี่แอปนี้น้องมุกก็แนะนำมากเลยนะคะ แอปรักษาค่ะ แอปนี้นะคะจะใช้ฟรีได้ตอน 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะคะ แต่ถ้าก่อนหน้านั้นหรือหลังจากนั้นก็จะเสียตังราคา 200 บาทนะคะ ก็กดเข้าไปรักษาได้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีคุณหมอออนไลน์นะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ
Okay.
มีคุณหมอออนไลน์นี่เท่มากเลยนะคะเนี่ย ก็จะเป็นหมอเฉพาะโรคต่างๆนะคะ แต่จะไม่ใช่แบบโรคร้ายแรงอะไรอย่างนี้นะคะ จะเป็นแบบว่าพวกเป็นหวัดหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากรู้วิธีการ ปรึกษาแพทย์นะคะ แล้วก็กดตรงกดเพื่ออ่านได้เลยค่ะ ก็จะมีวิธีการต่างๆนะคะ เราจะมาดูโหมดต่างๆกันเลยนะคะ หน้าหลักนะคะก็จะเป็นมีโหมดรู้โรค คุณหมอและก็ยานะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นโหมดคุณหมอค่ะ ก็จะมีโหมดคุณหมอต่างๆนะคะ เช่น หมอโรคทั่วไปอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ทั้งหมดนี้นะคะ คือหมอแบบดิจิตอลทั้งหมดเลยนะคะ เป็นการพิมพ์คุยกับหมอนะคะ ไม่ใช่การดูหมอแล้วไปหาหมอนะคะ อันนี้มันสามารถวิดีโอคอลหาคุณหมอก็ได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นแจ้งเตือนค่ะ จะแจ้งเตือนเวลาเราคุยกับหมอแล้วหมอทักกลับมานะคะ ต่อไปจะเป็น ซื้อยานะคะ นี่เป็นการ ซื้อยาแบบดิจิตอลมากเลยนะคะ มีหลายโหมดด้วยค่ะ เช่นแม่และเด็กนะคะ ยาทั่วไปหรือวิตามินนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อยาได้เลยนะคะ แต่เราก็ไม่ควรซื้อยาแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ ควรที่จะปรึกษาหมอจากในนี้นะคะ แล้วก็ไปซื้อยาค่ะ หลังจากที่เราคุยกับหมอเสร็จนะคะ หมอก็จะแจกยามาให้นะคะ ว่าเราควรจะไปซื้ออันนี้หรือซื้ออันนี้มากินนะคะ เป็นแบบการซื้อยาแบบออนไลน์ที่ดีมากๆเลยนะคะเนี่ย แล้วก็ปลอดภัยอีกด้วยค่ะ แล้วเราก็ต้องไปลงในข้อมูลส่วนตัวของเราด้วยนะคะ เพื่อที่หมอจะได้เข้ามาดูในโปรไฟล์ แล้วก็เริ่มการรักษาได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
Okay.
วิธีการคุยแชทกับหมอนะคะ เราก็ต้องดูก่อนนะคะว่าเราเป็นอะไรนะคะ เช่นมุกเป็นโรคทั่วไปนะคะ หรือแบบว่าไม่สบายเป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ ก็สามารถกดไปที่โปรไฟล์หมอได้เลยนะคะ นี่นะคะเขาก็จะมีบอกว่าหมอชื่ออะไรนะคะ คลินิกส่วนตัวอยู่ที่ไหน จบจากที่ไหนนะคะ เคยรักษากี่ครั้งและคะแนนการรักษาเท่าไหร่นะคะ ก็จะมี การรีวิวด้วยนะคะเนี่ย มีการนัดหมายนะคะ มีการคุยแชท มีการโทร มีการวิดีโอคอลนะคะ ก็กดได้ตามปุ่มสีฟ้าเลยนะคะ น้องมุกขอเลือกเป็นแชทก็กดเข้าไปในแชทได้เลยนะคะ ก็จะมีการ เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ทั้งหมด 200 บาทค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะต้องการคุยแชทโทรหรือว่าวิดีโอคอลก็ 200 บาทค่ะ แต่ว่าจะต้องเสียตังค่าแรกเข้าด้วยนะคะ 200 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเข้ามาตอน 5 โมงถึง 4 ทุ่มนะคะ ก็จะไม่เสียตังค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากปรึกษาคุณหมอนะคะ ผ่านทางดิจิตอลนะคะ ก็สามารถโหลดแอปรักษามาได้เลยนะคะ ดีและปลอดภัยกว่าเราไปซื้อยากินเองด้วยนะคะ สามารถโหลดได้ที่ App Store และ Playstore นะคะสำหรับวันนี้เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้กินไม่ได้นอนไม่หลับกระแสตักตับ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  ตับพิการนะคะ ก็สามารถใช้แอปนี้ได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนะคะ โอเคค่ะ น้องมุกขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย